เอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับการกลับมาของ Roller Coaster Tycoon 3 นะคะวันนี้ก็เจนก็กลับมาแล้วนะคะ ไม่ง่ายละหายกันไปหลายเดือนเลยนะคะสำหรับเกมนี้เป็นเพราะจะไปแค่กับ Watch Dogs กับThe Sims 3 นะคะก็ไม่ได้มาแค่เกมนี้เลย มาต่อกันค่ะ เพราะว่ามีแต่คนเรียกร้องให้กลับมานะเพราะมีแต่คนบอกว่าเกมนี้มันสนุก โอเคเราก็จะมาต่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าครั้งที่แล้วเราก็ไปถึงไหนแล้วเนาะลืมอะค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาตั้งโจทย์ใหม่เลยค่ะ ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคมา ระวังเครื่องเล่นอะไรได้แล้วก็วางไปค่ะ แล้วก็ จริงๆอยากได้เครื่องเล่นสำหรับน้ำนะ ทำไมคนเล่นน้อยจัง ดูสิอ๋อเพิ่งเปิดนี่ใช่ไหม จากตอนที่แล้วแล้วเพิ่งเปิดใช่ไหมไม่คือแบบ ต้องบอกได้เลยว่าขอโทษอะเพราะว่านานมากเลยนะคะ ที่ไม่ได้ทำเนี่ย ก็จะกลับมาทำต่อแล้วล่ะ แล้วก็นะ ผลตอบรับของ Watch Dogs ก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็อาจจะมาเน้นที่ตรงนี้สักหน่อยนะ แต่ว่า Dog ก็ทำต่อไปนะคะ โอเคไม่เป็นไร ฮะ เรามาทำต่อนะคะ ก็วางเครื่องเล่นอะไรไปนะคะ ตามเรื่องตำราของเรา นะ เรามาวางอะไรกันก่อนดีล่ะ ตอนนี้ วาง bumper code เนี่ย อันนี้มันของ ไอ้ด้านไปชะโอ๊ยเป็นหวัดอะเสียงมันจะออกแนวแบบอู้อี้นิดนึงนะคะ อู้อี้นิดนึง อาจจะฟึดฟัดหน่อยแต่ไม่เป็นไร หายกันไปนานนะช่วงนี้ บ่อน้ำเราขุดไปยังอะ ยังนี่ อ๋อขุดไปแล้วก็ว่าล่ะ มีเครื่องเล่นอะไรบนน้ำมีก็จัดไปนะคะ มีอะไรให้เล่นโอ้โห คนมาจังเลย เฮ้ย ลืมทำพื้นต่ออ่ะ ก็ว่าแหละหายไปไหนกันคนนะ คะ เอากดผิด มี อันนี้เนาะ ใช่ปะไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อค่ะ โอ้แบบนี้เนาะ โอเค ใช่ด้วย เรียบร้อยค่ะ เราก็ทำพื้นแล้วนะ ถ้าไม่เดินกันมาก็ไม่รู้แล้วนะคะว่า โอเค โอเค มีคนเดินมาแล้ว อ้าวนี่ไม่ใช่ นี่เป็น ผู้ตำรวจนะคะตำรวจตำรา จึ๊บ จับ จึ๊บ ให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้มัน เฉียงลงมา ลงมาอีกตึกหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ ก็ทำพื้นลงมาเรียบร้อยสำหรับใครที่แบบอยากขึ้นไปก็มีลงมา มีอะไรแบบเนี้ย เปิด โอ้โห ก็ว่าล่ะ ยังไม่เปิดด้วยซ้ำนะ เราไม่เปิดอะไรบ้างปะเนี่ย โอ้โห ชิงช้าสวรรค์ก็ไม่เปิดจ้า ไม่เปิดเลยเลยจ้า เครื่องเล่นมีอยู่ไม่กี่อย่าง ลืมเปิดซะงั้นจ้ะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดให้ทำการก่อน แล้วก็จะมีคนมานะคะ โอเค ลงกันมาจ้ะ นี่ผู้จัดการคุยอะไรกัน อ๋อ จดนะคะ โอเค เขาพยักหน้าให้แบบ เปิดทำงานได้แล้วอะไรอย่างงี้ สวยเลยนะคะ เปิดให้ทำงานแล้ว ส่วนตันนี้สระน้ำก็เริ่มเป็นไปได้อย่างดีแล้วค่ะ ก็โอเคเรามาทำ เครื่องเล่นของ สระน้ำกันต่อเลยเนาะ โอ๊ย <coughs> โอ้มีอันนี้นะคะ อันนี้ เป็นเครื่องที่เล่นที่ไม่เกี่ยวกับน้ำนะคะ ไม่เกี่ยวกัน ซึ่งเราจะมาทำเครื่องเล่นของสระน้ำกันนะคะ แล้วก็ต้อง สระน้ำเล็กไปไหม เดี๋ยวทำพื้นตัวนี้ให้สำหรับ <coughs> เล่นน้ำมันนะคะ มีตัวนี้ ปั๊บ นี่ค่ะทางขึ้นสำหรับเล่นเครื่องเล่นนะคะจะเป็นเครื่องเล่นอะไรก็ต้องรอมารอดูกัน ซึ่ง จุ๊บ เดี๋ยวน้ำมาก่อน เรียบร้อยนะคะ จริงๆขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้เนาะ ใช่ ย้อนไปก่อน ย้อนไปก่อน ย้อนไม่ได้ด้วย เอา กำ โอเค เอาพื้นแค่ขอบตัวนี้ค่ะ โอเค เราก็ ให้คนเขาขึ้นมาเล่นกันตรงนี้นะคะ ซึ่งเอาที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ขึ้นกันมาตั้งแต่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาขึ้นมาต่อแถว เดี๋ยวเอาเครื่องเล่นมาก่อนละกัน เครื่องเล่นสำหรับน้ำเนาะ เอาอะไรดีอะ มีเยอะมากนะคะ บอกเลย มีเยอะมาก อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่เคยนะคะ ต้องลองดู ก็ไม่เคยก็ ต้องลองดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ เอาผิดฟังอีกกำ โอเค นี่ทางขึ้นค่ะ ปั๊ม พอแล้วเนาะ เยอะไปก็ไม่ดี โอเค เรามานี้ทำเป็นแบบ ขึ้นไปนะคะ คือสำหรับคนที่มีปัญหาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ตอนเจนเล่นน่ะ นานมากนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องอีตัวนี้แหละค่ะ คือเราไม่รู้ว่ามันต้องกดตรงนี้ก่อนเพื่อให้มันกลายเป็นรูปแบบโซ่นี้ค่ะ แล้วก็ ให้มันขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกอะเราไม่รู้ไง โอ้ จะเล่นดิ่งอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวบางทีมันอาจจะรันให้เราไม่ได้ก็ได้ โอเค แล้วก็ไปแบบโซ่อย่างนี้ไปก่อนนะคะ ถอยไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบธรรมดาค่ะ ตอนนั้นอะติดปัญหาแบบนี้นานมากนานพอสมควรโอ้ เครื่องเล่นแบบนี้คุ้นๆนี่ อ๋อ เจ๋งนี่มีหลายด้าน คือเราอะต้องทำให้มันลงไปในน้ำเราเข้าใจแล้ว เดี๋ยวย้อนก่อน มีแบบไหนมาเนี่ยมีแบบนี้โอ้โห เยอะนี่เราอะ เฮ้ยเยอะจริง เยอะจริงบรรลัยจัด <laughs> ล้อเล่น ให้เป็นอย่างนี้นะคะอ๋อคือเขาแบบให้เราไปได้หลายทางอย่างงี้ เราก็จัดให้เขาขึ้นไปเสียวๆข้างบนก่อน โอเค ตรงไปนะจ๊ะ เอาไม่ใช่ย้อนกลับมาทำโซ่ก่อน โซ่ตัวนี้เนี่ยขึ้นไปนู่นนู่นแล้วก็ปั๊บ เสร็จแล้วก็โซ่ออกเอา พวกนี้มานะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปซิกแซกจ้ะซิกแซก เสร็จแล้วมาลงน้ำนี้เลยเนาะมันตรงกับตรงไหนเนี่ยมันตรงกับตรงนี้ใช่ไหม โอ้นี่ก็สวยนี่ก็เจ๋งดี จริงๆอ่ะมันสั้นไปปะต้องไปลงฝั่งนู้นอะไรเงี้ยมันจะหนุกมากเลย นี่คือเรื่องจริงนะจ๊ะ ทำโซ่ขึ้นเป็นในวนๆได้ไหมอ่ะ ฟับ แล้วก็โค้งโค้งไป มันจะได้ไหมเนี่ย คือมันจะไม่ได้นะคะ เราก็ต้องโซ่ต่อไป ลองดูนะคะ ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องมาดูกัน ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ได้ก็ทำใหม่ค่ะ คือดูเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วล่ะเนาะย้อนกลับมา แล้วก็เอาโซ่ค่ะ สูงสูงเล่นของสูง คือมันไม่มีโซ่ให้เหรอ ลองดูเผื่อได้ละกัน พอขึ้นเสร็จปุ๊บไงอ่ะ พอตรงเสร็จแล้วก็ตุ้มเลยอย่างเงี้ยเหรอ น่ากลัวไปมั่ง แต่เราชอบ <laughs> ชอบแกล้งคนแฮะให้เสียวๆกันไปเลยให้กลัวแบบตกอกตกใจนะฮะ สนุกดีชอบแกล้งคน มีแบบไหนบ้างเนี่ยมีลงแบบนี้ด้วยโอ้โหมีลงแบบนี้ด้วยโอ้โห เยอะเหลือหลายเนี่ยค่ะ มีแบบนี้แบบนี้ธรรมดาสุดแล้วจ้ะ มีแบบนี้อ่ะ เอางี้ดีกว่า เอาไปลงสระน้ำอีกที่หนึ่งเนาะ เราให้มันไปลงตรงนั้นดีกว่า ลองดูกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำสระน้ำวันนี้นะ แล้วก็ นี่เลยตกหลุมตรงนี้เลย ตกหลุมหลัก <laughs> มีแบบนี้เหรอ เฮ้ยแบบนี้ก็น่าหนุกดีนะ แบบนี้เหรอ แบบนี้อะไรเนี่ย อ๋อ มีสองทิศ ฉันเข้าใจแล้ว แบบนี้น่าจะหนุกสุดนะคะ แบบนี้ เอาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลองไฟส้มดูสิ เผื่อว่าจะไม่ได้นะ แล้วก็ ไปแล้วจ้ะ เพิ่มขบวนรถไฟ ไปเลย ไป let's go โอเค กำลังไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าตรงไหนไม่ได้ไง แล้วค่อยๆกลับมาแก้อะไรอย่างเงี้ย ว่ากันไป เกมนี้เป็นเกมสวนสนุกที่สนุกที่สุดนะคะ ตั้งแต่เคยเล่นมา อันนี้พูดความจริงนะคะ เป็นนันที่สนุกที่สุดที่สุดแล้ว ก็ไม่มีอันไหนมาเทียบได้ว่างั้นเถอะ ใช่เล่นเก่ากว่านี้ก็ไม่สนุกเท่านี้ปะ ใช่ มันแบบเดียวดุสุดแล้ว เนี่ย เราเกรงตรงนี้ว่าเราจะขึ้นไม่ได้นะ นั่น แค่นี้ก็ติดแล้วค่ะ เข้าใจแล้ว เข้าใจว่าวัตถุประสงค์แล้ว อยากจะบ้าตาย วางใหม่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ 4 5 6 ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็ไปกันเลย ไปเดทกัน ซึ่ง ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดู ลองทีละจุดค่ะ เราต้องเข้มงวดเรื่องนี้นิดนึงนะคะ โอเคได้ค่ะ เราก็รีบตรงต่อไปนะคะ ตรงต่อเวลา ตรงต่อเวลา แล้วก็ตรงไป เลี้ยวซ้าย ทำให้ทันมาได้ <laughs> เล่นนี้ก็หนุกดี วนสักนิดค่ะ วนสักนิด แล้วก็ เราก็เอาโซ่มาสิ แต่มันนี้ก่อน แล้วค่อยๆเอ้ยไม่ใช่ดี ดู ค่อยๆขึ้นค่ะ แล้วมาเรือมา เดี๋ยวเราจะลองดูค่ะว่าได้เปล่า น่าจะได้แหละเนาะไม่น่ามีปัญหา มีปัญหาแต่อย่างใดไม่น่ามีหรอก แล้วก็โซ่ออก คนเล่นนี่กลัวตายค่ะ เจนคงแบบโอ้แบบ <laughs> กลัวตายมากค่ะ เล่นแล้วน่ากลัว คันแรกไปไหนแล้วล่ะ เพิ่งมาโอ้โหเรียกมาตั้งนานเพิ่งจะมาเนี่ย วนสักนิดนึงอะ แกล้งคนเล่นให้แบบ โอ๊ยอะไรกับฉันนักหนาเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> เราก็จับใส่โซ่เนี่ยสูงๆเลยตรงนี้ เดี๋ยวย้อนโซ่มาตั้งแต่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นไป ปั๊ม ชึบ แล้วก็ขึ้นค่ะ แล้วก็ชึบ สูงพอแล้วนะคะไม่เป็นไร ต้องเอาอะไรมากค่ะเดี๋ยวตายเอา นะคะนี่เสร็จแล้วเสร็จสับนะคะเรือก็กำลังมาค่ะวันนี้เราก็ทำน้ำรอเลยนะคะทำน้ำรอ นี่แน่สำหรับคนที่เล่นเครื่องเล่นนี้แล้วโดยเฉพาะนะคะถึงจะ มาอยู่ในจุดนี้ได้นะคะโอเค ก็ต้องมี ไปถึงไหนกันแล้ว ถึงไหนกันแล้วจ๊ะ มาเรามาดูกันเถอะ ถึงไหนกันแล้ว มา น่ากลัวไหมเอ่ยเครื่องเล่นนี้น่าจะไม่ค่อยนะคะที่คือถ้าความจริงสวนสนุกสร้างขนาดนี้มีแบบโอ้โหน่าไปมากเลยโอ้เราก็จะแบบโอ้เห็นแล้วเห็นจุดปลายทางของเราแล้วน่าไปจังเลยอะไรอย่างงี้เห็นแบบนึงแล้วจะเปิดได้เห็นแบบนึง พอแบบนึงพอนี่ มาถึงตรงซิกแซกแล้ว ซิกแซกเอายังไม่ถึง ต้องตรงมาอีกนิดนึง น่าเล่นจริงๆโอ้แต่ถ้าไปถึงจริงคงไม่เล่นอะค่ะ <laughs> กลัว กลัวไปหมดอะ จริง ซิกแซกนิดนึงนะคะน่าจะแบบแกว่งกวักไกวหน่อยมันจะน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าไม่เป็นเนี่ย นี่แหละจ้าเห็นจุดปลายทางของชีวิตแล้วใช่ไหมว่าอนาคตจะเป็นไงโอ้โอ้โหแรงส่งเกือบไม่ไหวนะคะเมื่อกี้ โอ้ยลุ้นใจจะขาดนะคะว่าโอ้ เหมือนไอ้นี่เลยซันโตรินี่โอ้ตู้มนะคะ เรียบร้อยค่ะ งานของเราเสร็จสับไปด้วยดีนะคะคนที่เล่นแล้วเท่านั้นถึงจะมาได้ตรงนี้นะคะพอตรงนี้เสร็จปั๊บ ให้อ่อนเลยดีไหมหรือว่าให้แบบขึ้นสะพานกลับขึ้นสะพานกลับไปก่อนเนาะ ไม่อยากให้เขาเสียเปล่านะเสียเงินเปล่าไม่งั้นต้องเข้าใหม่ออกใหม่ นี่นะพื้นต่อตัวนี้เลยได้เนาะ เรียบร้อยค่ะ เราทำพื้นต่อมาเลยนะเนี่ยแบบไม่เล่นก็มาได้ไม่เป็นไรหรอกเรา ไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะคะ ตุ่ม โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาบันได โอ้ย สะอึกเลยอะ เอาบันไดนะคะขึ้นมาแล้วก็ทำการเปิดให้เยาวชนกลุ่มน้อยนะ <laughs> เยาวชนกลุ่มน้อย เปิดให้เยาวชนเดี๋ยวดูอีกสักพักนะคะสระน้ำนี้จะไม่ใช่แค่ธรรมดานะคะคนจะเป็นอย่างที่ท่านเห็นนะคะแค่เห็นคนเดินเข้ามาก็ตกใจจะแย่อยู่แล้วนะคะซึ่งสิ่งที่สระน้ำต้องมีเลยเนี่ยก็คือ มีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องมีนะคะมี ทางออกเราเอาเสื้อเชิ้ตมาขายค่ะ เด็กๆเนี่ยไม่รู้จักนะคะว่าเสื้อเชิ้ตคืออะไรเด็กๆจะไม่รู้จักเลยเคยถามแม่แม่เสื้อเชิ้ตคืออะไรแล้วเสื้อโค้ทคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้จักเลยอะไรประเภทเกี่ยวกับเสื้อคอกลมคอวีอย่างเงี้ยเด็กๆงงมากตอนนี้เข้าใจแล้ว <laughs> เข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรอ่ะนะ เราเอาไอ้นี่มาขายที่เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีบิกินี่ขายด้วย แต่ไม่เป็นไรนะคะไม่ขายเรา เอา ไม่ฝนไม่ค่อยมาตกอะไรแถวนี้เลยนะ นี่ไงอยู่นี่ตามหาตั้งนานนะคะนี่จะเป็นที่แบบเปิดแล้วแบบคนจะลุมอลังนะคะเดี๋ยวดูนะคะ คนแรกที่จะต้องเดินมาซื้อคือผู้หญิงคนนี้นะคะคอยจับตาดูเขาไว้ให้ดีๆแน่นอนค่ะเรียบร้อยค่ะทายถูกด้วยค่ะว่า บอกแล้วว่าร้านนี้ขายดีค่ะแล้วดูอีกสักพักเนี่ย <laughs> โอ้สระน้ำกลายเป็นตัวอะไรเต็มไปหมดเลยไม่รู้นะคะ มีใครเล่นอย่างเนี้ยเครื่องเล่นเนี้ย เปิดแล้วนะ อ๋อเล่นกันแล้วจ้า เดี๋ยวปิดก่อนเราขอ เพิ่มที่ให้เล่นนะคะเป็น number car number of car 6 คันพอเนาะ6 คัน6 6แล้วก็ขอเติมสีสันนิดนึง ปรับสีม่วงมองไม่เห็นสีอะไรไม่รู้สีอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ค่ะสีนี้ก็สวยแล้ว ก็มี นี่สีอะไร อ๋อมันคือขามันนะคะ โอเคพอละ แค่นั้นละไม่ต้องปรับอะไรมากนะคะ เดี๋ยวคนก็จะมาเล่นกันละ number of car ไหนจะรถไปไหนหมดทำไมมันมีให้เล่นอันเดียวเองอะ ไม่นะไม่น่าใช่ no music เพิ่ม music ไปด้วยค่ะ Bush Baby เลยฮะ ไหนฟังเพลงสิ โอเคได้อยู่ค่ะได้อยู่ อ๋อมันจะเล่นมาทีละคันสองคันนะคะ คืออ๋อนี่คนที่เล่นไปแล้วก็มีประมาณนี้นะคะโอเคแล้วก็วัดโอ้ไม่ใช่แหละเดินกันมานี่หว่า <laughs> ดูนะคะแล้วก็ คาดผิดกันไป โอเคเพลงเปิดให้เรื่นเริงค่ะ เครื่องเล่นทุกอย่างต้องมีเพลงของมันนะคะ อันนี้เพลงอะไรเนี่ยเข้าไปฟังสิ เพลงอะไรเอ่ย โอ้โหเพลงตอนเข้า intro นี่หว่า โอเคอันนี้โออยู่กีตาร์นี่ค่ะเอามาเล่นให้หมด นี่ค่ะคือสิ่งที่ผู้คนเหล่านั้นต่อแถวกันซื้อนะคะก็คือเจ้าร้านนี้เองนี่นะคะ ก็ขายดีเป็นพิเศษนะคะควักไขว่เลยกันเดียวทีเดียวนะคะ มีคนในลูกโป่งมาคนนึงขายดีค่ะบอกเลยถ้ามาดักทางเข้านี่แน่นอนคนซื้อนี่พรึมพรำเลยนะคะเห็นไหม จริงๆถ้าเป็นเจที่ปีนเข้าไปเลย <laughs> ล้อเล่น โอเคลองมาดูกัน สะพานนี้คนขึ้นตึมเลยค่ะ ขึ้นไปดูวงดูวิวกันค่ะตรงนี้คนมาไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าขี้เกียจค่ะไกลเกินเหตุ <laughs> ขี้เกียจ เราวันนี้เป็นวันอัปเกรดนะคะก็ มีอะไรเนาะ มีอะไรมา เดี๋ยวอีก6นาทีนะคะรายการก็จะขอปิดเพียงเท่านี้นะคะ คนน่ะมาเบียดอะไรกันแถวนี้เยอะแยะปะเยอะไปปะ บางทีมันก็ไม่ใช่อ่ะ คือแบบ มันเพิ่มทางให้เขาหน่อยก็ได้ น้ำใจงามค่ะ น้ำใจงามเดินเข้ามาทางเล็กๆก่อนเสร็จแล้วค่อยขยายกันมาบ้างก็ได้ ไม่มีใครเขาว่าหรอก ทางนี้ก็เล็กกันกระจิ๋วเหลวเลยเราก็ไม่เคยคิดนะคะว่าทางนี้จะเป็นอุปสรรคต่อผู้คนได้ขนาดนี้ <laughs> ดูเขาเดินกันสิ ขวักไขว่กันให้พรึมนะ นี่จ้ะ เรียบร้อยทางสำหรับใครที่อยากได้นะคะเต็มเลยค่ะตอนนี้ทางเราเบิ้ลนะคะวันนี้เป็นวันอัปเกรด เบิ้ลให้เป็นทางใหญ่อะแต่สุดอ๋อโอเคแบ่งกันมาบ้างแล้วโอเคดีมากจ้ะแบ่งกันมา2เลนแล้วนะคะเป็นเลนไปกับเลนกลับหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่เราพูดเล่นนะ มีทางไหนบ้างเอ่ย อัปเกรดได้อัปเกรดได้หมดอะทางเนี่ยแบบคนมันอะไรกันกระจุกกันอยู่ทางเดียวเนาะ บางทีก็เยอะมาก โอเคคนก็เริ่มแบ่งกันแล้วจ้ะ แบ่งกันโอเคแบ่งละทางดูไม่แน่นมากแล้วจ้ะ ไม่ดูเหมือน <laughs> เหมือนเลยไม่รู้คือแบบเยอะเละเทะค่ะ โกงเก้าอี้ก็โอ้โหกลายเป็นตรงกลางกันไปหมดเลยนะคะ จะลบทิ้งไว้ใส่ที่อื่นพาลงอ่ะพาลงคนนี้ มากวาดตรงนี้ สั่งได้เรื่องด้วยเว้ย คุยว่าลงในเกมบ้าไปแล้ว มีเก้าอี้อะ เก้าอี้แบบ จะก๊อปแบบเดอะซิมได้ไหมเนี่ย นะ ก็ยาก ไหนดีอะ ต้องเอาแบบไหนมาวางแบบ Wooden Beach เจอแล้วนะคะ นี่ยืนอยู่ก็นั่งซะนะคะ กันเหนื่อยกันเมื่อยนะคะกันเหมื่อยกันเหนื่อย <laughs> เละเทะ อะไรจ๊ะครอบครัวนี้งงอะไรไปถามประชาสัมพันธ์ information ได้นะคะ อยู่ทางปากทางเข้าค่ะ <laughs> มีตรงปากทางเข้าให้แล้วจ้ะ นี่คือถ้าเกิดเราเข้ามาแบบนี้นะคะ สมมุตินะ เราเป็นเด็กเหลือลูกเขาเห็นตั้งแต่ทางนี้ก็ตกใจ อุ้ยแม่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย แม่กลับบ้านเถอะไม่เอาละอะไร แม่ดูหากลับบ้านเนี่ย ไม่ไหวอะจริง มีเก้าอี้นะคะ ก็วางได้ก็วางไป คนเดินขนาดนี้เหนื่อยตาย เริ่มทำไมชอบมายืนก็ยืนนิ่งๆมาดูอะไรกันแถวนี้แท้แพนด้าก็ไปแสดงที่ที่มันเป็นที่หน่อยได้ไหม วางเครื่องเล่นอีกสักอย่างค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องลาจากกันไปนะคะ เครื่องเล่นอีกสักอย่างสองอย่างนะ รถบัมป์ค่ะวางไว้ยังเอาวางไว้แล้ว มีอะไรอ่ะ มีอะไรกันนี้ มีอะไรอีกไหม เล่นเล่นนี่เมาชอบซุกไปอยู่ตกโต๊ะอยู่แล้วเนี่ย มี อะไรเนี่ย มีมันโหไม่มีอะไรที่แบบอลังการเลย อลังการงานสร้างอ่ะ มีไอ้งูนี่อย่างเนี่ย ไอ้งูเนี่ยเอามาซะ ของเล่นแบบนี้เอามาบ้างนะคะ ไม่เป็นภาระต่อลูกหลาน <laughs> จ้ะ มาจ้ะ เปิดได้ใช้บริการแล้วจ้ะ มีอะไรอีกอ่ะ มีแบบ นี้ ชิงช้าใหญ่ มีคอนเสิร์ตนะคะ เดี๋ยวจ้างบอดี้สแลมมาค่ะ คอนเสิร์ตริมน้ำเลยไหมล่ะ เพื่อให้ได้อรรถรสนะคะ อยู่ข้างหลังปลาโลมาเลยค่ะ แจ่มไหมล่ะ ไม่แจ่มก็ให้มันรู้ไป นะ ส่วนทางเข้านี้ขอเป็นแบบ เดิมนี่แหละ จะได้เป็นแบบเดิมนะ เปิดก่อน โอเค เดี๋ยวจ้างพี่ตูนมานะคะ พี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้นะ <laughs> พี่ตูนเขาอยากเห็นคนไทยบินได้เขาก็เลยแบบมาพูดที่สวนสนุกนี้นะคะ นี่เป็นต้นเหตุนี่หล่อเล่น <laughs> มั่วไปเรื่อยค่ะ มั่วไปได้จริงก็มั่ว ว่ากันไป ขยายทางนะคะให้ใหญ่ ใหญ่สมศักดิ์ศรีผู้คนที่มาที่นี่นะคะจะได้ไม่ต้องเดินกับบนทางเล็กๆขวักไขว่นะคะก็ นะ เดี๋ยวเสริมทางให้นิดนึงนะ น้องหน่อย จะได้ไม่กรอยใจนะจ๊ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ นี่เลย นะ เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใครอยากติดตามต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยสำหรับวันนี้นะคะ See you later ค่ะ บ๊ายบาย